สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปทำข้อสอบค่ะ ข้อสอบอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นข้อสอบ โอเน็ต นะคะ เป็นข้อสอบ โอเน็ต ของป หก ค่ะ เป็นของปี สองห้าหกหก นะคะ ของปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูพาไปทำเนาะ มาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งให้หาผลลัพธ์ของตัวนี้เลยนะคะ สามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลบกับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็บวกกับ เก้าพันหนึ่งร้อยแปด คูณกับ สิบห้า ทีนี้วิธีการทำของอันนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลย คอนเซปต์แรกก็คือต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทำในวงเล็บของแต่ละตัวก่อน ก็คือจับตัวนี้นะคะ ตัวแรกนี้เอามาลบกันได้เลย อันนี้ก็จับคูณกันแล้วเอาผลของสองตัวนี้มาทำไมคะ บวกกันตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ไปคิดเลยค่ะ เราก็เอามาตั้งเลยค่ะ ก็จะเป็น สาม สี่ แปด นะคะ เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ ลบกับ หนึ่ง ห้า เก้า แปด สี่ สาม ค่ะ อ่ะ เราก็ลบเลยค่ะ อ่ะ ลบได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง ลบสาม ได้ไหม หนึ่ง ลบสาม ไม่ได้ก็ไปยืมตัวหน้าใช่ไหมคะ ตัวหน้าเหลือ สี่ ค่ะ ตัวนี้ก็กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้ แปด ใช่ไหมคะ อ่า ได้ แปด ค่ะ ทีนี้ต่อเลยนะคะ สี่ ลบสี่ ได้ ศูนย์ เก้า ลบแปด เหลือ หนึ่ง ค่ะ แปด ลบเก้า ได้ไหม แปด ลบเก้า ไม่ได้ไปยืมตัวหน้าเหลือ สาม ตัวนี้ก็กลายเป็น สิบแปด สิบแปด ลบเก้า เหลือเท่าไหร่คะ ก็ เก้า ใช่ไหมคะ อ่า สาม ลบห้า ได้ไหม สาม ลบห้า ไม่ได้ไปยืมตัวหน้ามาค่ะ ยืมตัวหน้ามา หนึ่ง เหลือ สอง ตัวนี้ก็กลายเป็น สิบสาม สิบสาม ลบห้า เหลือเท่าไหร่คะ สิบสาม ลบห้า ก็เหลือ แปด นั่นเองใช่ไหมคะ สอง ลบหนึ่ง เหลือ หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบเท่านี้ใช่ไหมคะ เอาวางไว้ก่อน อ่า แล้วก็ไปคิดตัวใหม่เลยค่ะ ในวงเล็บนี้นะคะ อ่า วงเล็บนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ค่ะ คูณกับเท่าไหร่คะ คูณกับ สิบห้า อ่า เราก็ตั้งคูณปกติเลยค่ะ เอาอะไรคะ ห้าคูณแปดเป็น สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็น สี่ ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า ห้าคูณเก้าเป็น สี่สิบห้า ก็ใส่ สี่สิบห้า ไปได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ตัวนี้ค่ะ เลขหนึ่ง หนึ่ง เอาไปคูณแปดใช่ไหมคะ หนึ่งคูณแปดได้ แปด หนึ่งคูณศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งคูณเก้าได้ เก้า แล้วจับทำไมคะ จับบวกกันเลยนะ อ่า นักเรียนทุกคนน่าจะบวกลบคูณหารคล่องอยู่แล้วนะคะ คุณครูก็ไปไวเนาะ อ่ะ ค่ะ บวกกันได้ ศูนย์ ได้ แปดบวกสี่เป็น สิบสอง ทด หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็น หก ค่ะ ห้าบวกหนึ่งเป็น หก แล้วก็เก้าบวกสี่เป็น สิบสาม อ่า ทีนี้เราก็ได้คำตอบของแต่ละวงเล็บแล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เอามาทำอะไรกันคะ ให้เอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราก็จับสองตัวมาบวกกันเลย ก็จะกลายเป็น หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด บวกกับ หนึ่ง สาม หก หก สอง ศูนย์ ค่ะ อ่า จับบวกกันเลยนะคะ อ่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็ได้เป็น แปด เป็น สอง เป็น เจ็ด เก้า บวก หก เป็น สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง แปด บวก หนึ่ง เป็น เก้า บวกกับอีก สาม เป็น สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หนึ่ง บวกกัน สาม ตัวก็คือเลข สาม นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วไปดูสิคะ สามแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตรงกับข้อไหนคะ ก็ตรงกับข้อหนึ่งนั่นเอง ได้ไหมคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ บวกลบคูณหารพื้นฐาน แต่คอนเซปต์ก็คือต้องทำในวงเล็บก่อน ทำวงในวงเล็บแต่ละวงเล็บแล้วมาดูเครื่องหมายว่าเขาให้ทำอะไรต่อ เราก็จับอย่างอันนี้บวก เราก็จับบวกกันได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบตามนี้เลยนะคะ อ่า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ